อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะ ที่มาพร้อมรอยยิ้มนี่ ใช่อะไรหรอกนะครับสวัสดีวันนี้วันศุกร์ 23 กันยาปี 65 นะครับ ก็ อาบน้ำตื่นมาแล้วก็อาบน้ำทานข้าวเสร็จแล้วก็มาทำคลิปให้ กะว่าจะมาแก้มือสักหน่อยที่ผมหัวเราะก็คือ ทำมาทั้งหมดนะ สรุปไปนะครับผลงานของเมื่อคืนก็คือตายแงะแกเลยตายแบบไม่มีสกอร์เลยอันนี้ยอมรับเลยครึ่งแรก ไม่มายังไม่พอครึ่งหลังเงียบกริบ นะ3 เดือนกว่าๆทั้งหมด111คลิป ตายเมื่อคืน ให้เพื่อนๆที่ติดตามฟังดูเอานะ ท่านใดที่ติดตามผมนานๆก็จะรู้111คลิปนี่ผมตายตัวเดียวนี่แหละนี่แหละคือวันตาย ตายจริงๆตายจังๆเลยอันนี้คือยอมรับ <laughs> นะแต่ท่านที่ทำทุนทุกวันทุกวันก็ รากยาว ไม่สะเทือนครับผมนะ บาดแผลนิดหน่อยๆผมไม่สะเทือนเลยนะเพราะว่าบางท่านก็ไม่ได้ตามหรอกนะ ตี 1:45 นู่นดึกมาก ส่วนในกลุ่ม VIP โอ้ยก็เหมือนเดิมครับผมนะหัวค่ำก็ มันจะมีบอลหลายตัวแหละจน บวกลากยาวมาถึง2 ทุ่มก็ให้สูงแรกบอลไทย นะก็กินนะครับ1ลูก แต่มันน่าผิดหวังก็คือให้ต่อไทยนี่แหละนะ มาเลจัดให้ก่อนอีกเหมือนเดิมบอลไทยได้แค่นี้ นะครับ ช่างแม่มันได้สูงแรกไป แล้วก็ VIP ผม2 ทุ่มนะครับมอนเตเรีย U20 ก็2 ดอกครึ่งแรกนะครับถ้าท่านใดอยู่ในกลุ่มก็น่าจะรู้ <coughs> นะแล้วก็รอบเช้านี่ก็มีหลายบินอยู่ 4-5 บิน นะครับในกลุ่มคือมันจะไม่ขาดหรอกครับผมสมมุติว่าพลาดตัวหนึ่งก็หยุดแล้วก็ ถ้ามีทีเด็ดแบบที่ผมลงว่าตี 1ตี 2อะไรเนี่ย ถ้าเขาบวกกันหัวค่ำนะคนเล่นเป็นธุรกิจนะที่ผมพูดจะแตกต่างกับท่านที่เล่นเป็นการพนันนะ เขาบวก2บิน3บินเขาก็หยุดครับผมเขาไม่ไปต่อหรอกครับผมนะ แล้วก็บอลทีมผมเสียเมื่อคืนยอมรับเลย <coughs> นะบอลทีมชาติ จะเล่นยากนะครับสะดุดตัวหนึ่งวันนี้กะว่าจะล้างตาบอลทีมสักหน่อยแล้วก็สูงแรกนะครับผมหาคู่ไว้ให้สุดเอาคู่นี้เลยครับผมนะคือไม่อยากให้รอดึกหรอก คิดว่าคู่นี้แหละยิงกันดีดีทั้งสองฝั่งนะครับ นะแล้วก็บวกเข้าสูตรประมาณ 80% ไม่ถึง 90 นะคู่นี้แต่ว่า คือยิงแน่ไม่มาแรกก็มาหลังแล้ววะ เอาไปที่ฟินแลนด์ยักโคเนนนะครับเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่ง นะครับนะ คู่ระหว่าง FC KTP เปิดบ้านเจอกับ KPE อะไรคอกโคด้านะจานว่าคอกโคด้าคอกโคด้าได้หมดนะ โอเคนะครับ ก็สูงแรกมารอที่1ลูกลูกควบตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับผมรอกดที่1ลูกครึ่งควบลูกนะ ถ้าในกลุ่มนี่ผมให้กดถึง 0.5 เลยนะในกรณีที่ยังไม่ยิงสมมุติว่ามันไปถึงนาที30นะมันยังไม่ยิงนะ มันมี 0.5 ให้กดแล้วน้ำแดงแจ๋เด้อใส่ไปอีกนิดๆพอโป้งมา1ลูกเราจะกินเต็มเราจะกินหูแล้วเราก็จะยกคือทำนองนี้ ที่ให้กด1ลูกก็เผื่อมันยิงไวนะ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดสกอร์1ลูกเราก็ต้องทำแบบนี้แหละ นะโอเคนะครับ สูงแรกวันนี้ขอแก้มือหน่อย นะครับฟินแลนด์ยักษ์โคเนนนะครับ คู่ระหว่าง FC KTP เปิดบ้านเจอกับKP คอกโคล่านะครับนะอ่านง่ายๆคอกโคล่าเลยโอเคนะครับ รอกดที่สูงแรก1ลูกครึ่งครบลูกถ้าไม่มาก็ย้ำหลังนะครับ ที่เหลือเท่าไหร่เหลือ 1.5 ก็ใส่ 1.5 เหลือลูกควบก็ใส่ลูกควบนะครับ ทบเงินของท่านไปด้วย ไล่กดแม่จุด ให้สุดซอยไปเลยคือคู่นี้มีสกอร์แน่ๆไอ้จ่าฝูงนี่เพิ่งแพ้มาแพ้ยาโรมาวันนี้โมโหแน่เจอบวยหน่อยแต่บวยก็ของดีเหมือนกันยิงกระเจิงเหมือนกันไอ้นี่เนี่ย นะครับน่าจะยิงกันได้ทั้งสองฝั่งในความคิดของผมนะ ดีไม่ดีจะเสมอ 1-1 นี่งามไส้จะบอกให้ ใครยิงก็ได้ของเรานะใครยิงก็ได้ โอเคครับผม ก็ขอให้ทุกท่านให้เพื่อนๆพี่ๆแต่ละท่านโชคดีที่ติดตามผมนะครับนะถ้าอยากได้เยอะๆก็แอดไลน์มาที่กลุ่มเลยครับผมนะ ตั้งแต่หัววันยันเช้าพรุ่งนี้เลยนะครับ ไปนะครับโชคดีทุกท่านเฮงเฮงรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ